ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มา ตามน้องกรณ์เนาะน้องกรณ์มาที่ว่าพ่อของน้องกรณ์ฝันว่า มีผีเจ้าที่มาห้องไห้อยู่หน้าเนาะค่ะ หน้าน้องกรณ์ก็อยู่ฟังพี่เนาะ ค่ะหน้าเนาะแล้วก็ บอกว่าอยากได้ศาลก็คืออะไรนะน้องกรณ์เมื่อก่อนตรงนี้เป็นอะไรนะ
เป็นเหมือนอะไรนะเขาเรียกว่า
เป็นศาลอยู่ตรงนี้บอก
ศาลเก่านะศาลเก่าแก่ที่เมื่อก่อนทางมันไม่ใช่แบบนี้นะ
อ๋อเป็น
มันเป็นเหมือนนาคนแบบโบราณแบบมันยังไม่มีทางนะ
อ๋อแล้วเขาก็อันนี้เพิ่งทำใช่ไหมไฟนี้
อืม เอามาทำฝายเนาะ
อันนี้เพิ่งทำ
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็ทุบทิ้งหมดเลยเนาะแต่ก่อนทาง
อ๋อเขาทุบศาลทิ้ง
มันก็แคบๆป่ามาแบบป่านะ
อ๋อ เขาก็รื้อศาลเก่าทิ้งเพื่อที่จะทำฝายนี้แล้วก็ทำถนน
จ้ะ รถแมคโครเขาก็ถอนอะไรออกหมด
อ๋อ วันนี้พ่อก็ฝันเนาะฝันว่ายังไงเนาะบอกท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฝันแกฝันว่าแกน่ะมานาเดินมานาแล้วทีนี้เห็นคนแก่นั่งอยู่ตรงนี้
อ๋อเห็น
อืม
คนแก่
คนแก่
คนแก่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะคนแก่น่ะ
อ๋อ
แกก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น ไอ้เขาอยู่ศาลเก่าแก่มาก่อนหรือเปล่าแล้วเขาไม่มีที่อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันทุบทิ้งไปหมดแล้วนะ
อ๋อ
แกก็เห็นเป็นลักษณะจะประมาณนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ เขาฝันอย่างนั้นมันก็เราก็อยากจะมาทำมันนี้นะอยากจะมาทำให้ดู
อ๋อ อ๋อมาขอโชคขอลาภดูเพราะถ้าเกิดว่า
จ้ะ จ้ะ
ผีเจ้าที่ตรงนี้เนาะก็น่าจะเป็นเจ้าที่แหละเนาะ
จ้ะ
เขา อยากได้ศาลใหม่เพื่อเขาสิให้โชคให้ลาภเนาะ
อยากให้เขาได้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าตามความฝันว่าเห็นเขานั่งอยู่แล้วเขาเหมือนเศร้าโศกอย่างนี้นะไม่มีกินไม่มีที่อยู่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ก็อยากให้เขาได้ก็อยากนั่นแหละอยากให้เขาให้โชคกันแล้ว
ค่ะ ค่ะถ้าเขาให้โชคเราก็จะได้มีทุนมาทำศาลทำอะไรเนาะ
<laughs> จ้ะ จ้ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภนำกันเนาะค่ะ อืม
เดี๋ยวอันนี้ดูหัวบอก
อืมเปีย จุดธูปอันนี้ที่เรียกว่า
อันนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
จุดเทียนก่อนบ่
อืมจุดธูป
เอานั้นถวายเขาก่อน
อันไหน
น้ำแดงน้ำเปล่านะ
เปิดบ่
เปิด
เอาเทลงนิดนึง ถวายเขานะ เทลงพื้นนิดนึง โอเค
ถ้าว่าเราอันอยากได้ศาลอยู่อีหลีก็
มา จ้ะ
ให้มาบอกเลขน้องกรเนาะในมาในธูปที่จุดนี่เนาะ
ที่ขอ
ที่ขอสามตัวตรงๆเนาะค่ะน้องกรเราจังสิมีทุนเฮ็ด
เฮ็ดศาลให้
ศาลให้เนาะค่ะ เจ้าที่เจ้าทางเนาะ ค่ะ ปกติก็อยู่ไฮ่อยู่หน้าของพ่อน้องกรเนาะ ที่นี่เนาะพ่อเขาเล่าว่าเมื่อก่อนมันจะมีศาลเจ้าที่อยู่บริเวณนี้แหละค่ะ แล้วเขาก็เฮ็ดเป็นทางเฮ็ดเป็นฝายบัดนี้ก็ ศาลก็ถูกทุบไปเนาะเพราะเขาเฮ็ดถนนเฮ็ดฝายน้ำนี่นะคะ
จ้ะ
ก็เลย
แต่พ่อน้องกรนี่อยู่กรุงเทพได้ครับท่านผู้ชม
ค่ะ เขาไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะ
จ้ะ
ครับ
เราฝัน แต่มันเป็น
โอ้ นานมากแล้วนะที่เขาขุดทิ้งน่ะ
ค่ะ
นานมากแล้วที่เขาขุดทิ้งแกไปกรุงเทพเป็นสิบสิบปีแล้วเนาะ
แต่พ่อเพิ่งฝันเนาะ
เพิ่งจะมาฝันเห็น
ใช่
อันนี้
ก็แปลกคือกันเนาะก็เดี๋ยวเราก็ลองขอโชคขอลาภเบิ่งเนาะเพื่อว่า
จ้ะ
เราอยากได้อีหลีเราก็อาจสิให้โชคเนาะ
แกอยากได้อยากมีที่อยู่อยากอะไรเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
ขอยังไงเนาะลูกหลาน
ขอไปเลยขอเพิ่นเลย
ลูกหลานอันฝันเห็นเนาะอยากให้มีบ้านมีที่ให้ อัน ได้อยู่เหมือนเมื่อก่อนเนาะอันเขาทุบทิ้งหมดแล้วเนาะ
ได้อยู่
จะทำยังไงเนาะก็ไม่มีทุนอ่ะ <laughs> บอก
ค่ะ ลูกหลานก็ลำบากบ่มีทุนเนาะ
ลูกหลานก็ลำบากพอลูกหลานนั้น
ค่ะ
เอออยากให้ได้ให้ ยายอันเจ้าที่อะนะ
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทางให้ได้ให้สามตัวตรงเนาะหนูจะได้ให้ตรงๆเลยแหละหนูจะได้อยากสร้างให้อยู่จ้ะ
มีทุนมาสร้างเนาะ
เออ ได้มีทุนมาสร้างให้อยู่ ให้ลูกให้หลานได้ถูกหวยสามตัวตรงๆให้โชคให้ลาภเด้
ค่ะ
งวดของวันที่17
อ
17 ธันวาคมนี้เนาะให้ได้โชคได้
จ้ะ
เฮ้ย 17 มกราคม
ลาภสามตัวตรงๆ 17 มกราคม
7 มกราคมเด้อ
65
2565เนาะ
จ้ะงวดนี้จะที่จะถึงนี่แหละให้ลูกหลานได้ถูกเนาะจะได้อันมีบ้านมีช่องอยู่จะได้ไม่ต้องแดดร้อนฝนตกอะไรเปียกนะ
ค่ะ
จะได้มาถวายมาอะไร ให้กินให้อยู่ให้อิ่มเนาะ
ค่ะจะได้เลขขอให้ออกตรงๆ
ใช่ได้มาทำศาลให้
จ้ะขอให้ออกตรงๆเลยแหละ
เนาะ สามตัวตรงๆเนาะ
จ้ะ
ค่ะ สาธุ
ลูกหลานก็อยากให้มีบ้านอยู่นั้นเนาะ ก็พูดตามภาษาลูกหลานนี่แหละให้เข้าใจง่ายๆให้เข้าใจลูกหลาน
ค่ะ เพราะว่าพ่อเราคนฝันเราอยู่ไกลเนาะ
ธูปนี้ด้วยใช่ไหม
อันนั้นไม่ต้อง
อันนี้ ไม่ต้องบอก
อันนั้นเป็นขันห้า
ค่ะ
โอเค
ก็จุดธูปเลย
ทุกตัวเลขเนาะ
ให้ลูกให้หลานตามตัวตรงๆเด้อ
ถ้าพอเราอยู่และคือสิมาเฮ็ดเองแล้วเนาะ
จ้ะแกอยากมาทำจนเด้อ
ค่ะ แต่ว่าแกอยู่ไกลเนาะ โควิดก็มาบ้านก็ลำบากค่ะ
เออแต่แกก็ถูกโชคลาภบ่อยเหมือนกันนะแกอยู่นั่นน่ะ
ใช่
แกก็อยู่แบบแกก็จุดอย่างนี้เหมือนกันนะแกอยู่แกก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
ก็ได้เลขบ่อยเนาะเห็นถูกเลขถูกหวยบ่อย
ใช่ ได้เลขบ่อย
แกก็ฝันบ่อยเนาะ
แกฟันแม่นด้วยเด้อพ่อน่ะ
เสียดายแกบ่อยู่เนาะให้แกมาขอเองเนาะเพราะแกเป็นคนฝันเนาะ
พี่นานู่นแหละแกมา
<laughs> แต่ว่าเป็นหยังดอกลูกหลานก็คือกันเนาะ
คอยบ้องคนไหน
เออนั่นแหละ
ตรงนี้ปะ
ค่ะ เดี๋ยวรอดูเลขธูปจากเจ้าที่ตรงนี้เนาะค่ะ
สาธุ
เจ้าที่อยู่หน้าของน้องกรเนาะค่ะ ว่าจะได้เลขตัวใด
จ้า
ค่ะค่ะเบื้องเลขธูปเนาะจ้ะ
นี่เด้อตายได้ยัยโดน
ค่ะ มาดูเลขธูปเนาะค่ะที่น้องกรจุด ขอจากเจ้าที่เจ้าทางอยู่หน้าเนาะค่ะ
เลข0
เลขธูปตัวแรกก็คือเลข0เนาะค่ะ เลข0ค่ะ เดี๋ยวรอดูอีกสองตัวเนาะค่ะ ตัวที่สองตัวที่สาม หน้าก็เงียบดีเนาะ
เงียบๆอย่างนี้แหละ แกไม่มีใครพูดด้วยแกก็เลยเข้าไป
ค่ะ เลขธูปตัวที่สองก็มาแล้วเนาะค่ะ เลขธูปตัวที่สองก็คือเลข3เนาะค่ะ 03ค่ะ เดี๋ยวถาเบิ้งเลขตัวที่สามเนาะค่ะว่าสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ ค่ะ เลขธูปตัวที่สามเนาะค่ะ ก็คือเลข2เลขธูปที่ขอจากเจ้าที่อยู่นาของน้องกรณ์เนาะค่ะ ก็คือ032เนาะค่ะ เลขงามคักค่ะ 17 มกราคม 2565เนาะค่ะ 032เนาะค่ะ
เลขงามครับ
ค่ะ เลขงามเนาะค่ะ 0
สาธุอัน ลูกหลานได้มาขอแล้วเนาะเอาเทียนเป็นอะไรนั่น
อ่ะเทียนทำไมงอมาอย่างนี้
เทียนเป็นอะไรโอ้สาธ
เพิ่นรับรู้แลุ้ว
รับรู้เด้อรับรู้แล
อ่ะ เอาเทียนทำไมล้
วเอาเทียนคือเป็น
มมาทับ เอา
อุ้ยขนลุกว่ะ
เอาก่อนขนลุกจังเลย
อุ้ย
เอา มันไม่เคยเห็น
เอาคือล้มลงมาเอง เอา มาตัวนี้บ่ค่ะ เจ้าที่เจ้าทาง
สาธุขอให้มา032เด้อลูก จะได้ไปซื้อเอาไว้ให้ลูกให้หลานเด้อจ้า ขนลุกจังเลยเนาะเทียนอะไรไม่เคยเห็นเป็นแบบนี้เนาะ
ถ้าออกตรงๆเนาะน้องกรเนาะ
ขอให้ออกตรงๆเลยเด้อจ้านี่หนูจะได้สร้างบ้านให้หนูจะได้ หาที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งให้จ้า เออเนาะเลขสวยเนาะ
พื้นที่มา
032นี่สวยมากเลย
เออแปลกเทียนคือล่มมาจัง
โอ้ยขนลุกเลย
เอาคือเป็น
สี่เนาะ
เทียนงอแบบนี้นะไม่เคยเห็นเลยนะ
อยู่ๆก็ล้มงอลงมาเนาะ
อ๋อ
โค้งลงมา ไฟก็ไม่ดับด้วยเทียน
มาล่มใส่ถูกแต่ไฟไม่ดับเนาะ
คนก่อนลุก
ขนลุกเลยก่อน
คนลุก
คนก่อนลุกเลย
032เนาะค่ะ เจ้าที่เจ้าทางอาจจะรับรู้แล้วเนาะค่ะค่ะก็
จ้าสาธ
ให้เลขออกตุรงๆเด้อค่ะเด้อจะได้ มีทุนมีร่อนเนาะ
จ้า
ค่ะ
มาสร้างศาลให้ครับ
จ้า
ค่ะน้องกรเราก็สีกับพ่อเราก็ได้มาสร้างศาลให้เนาะ
จ้า
ค่ะ032 17 มกราคม 65ค่ะ
เทียนมาล้มอยู่เคียงเลย
ใช่ค่ะแปลกมากเลยค่ะเทียนล้มมา
ก็ไม่ดับด้วยเนาะเทียนไม่ดับ
ใช่
ใช่
ดู
แต่เทียนล้มลงมาปักดินแต่ไม่ดับเนาะ ค่ะแล้วอ่ะ เอาทีนี้พอถูกเทียนล้มใส่ก็ธูปแตกแล้วค่ะ
ทูบแตกเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกแตกแล้ว
เทียนล้มใส่ ธูปก็เลยแตกค่ะ แตกออกตรงเหล็ก3กับเหล็ก2เนาะ นี่ค่ะเทียนกระแตะธูปกระแตกเพราะว่าเทียนล้มใส่เนาะ
ครับ
ค่ะโอ้พาตรงเหล็ก3เลยบัดนี้
เอาก่อนยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
ขนลุก
อยู่ๆก็ล้มมาใส่เนาะ
เอาคือล้ม เนาะ สาธุสาธุขออันให้รับรู้เนาะให้ ถูก3ตัวตรงนี่แหละเลยจ้ะสา
ค่ะ
ธุ
โอเคเนาะค่ะค่ะ
จ้า
ก็เป็นแนวทางแล้วค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านมั่นๆเนาะค่ะค่ะ
มันมานะ
ถ้าชอบก็เอาไปเสี่ยงโชคได้เนาะค่ะ
จ้า
032ค่ะค่ะโชคดีมั่นๆค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เทียนก็บ่ดับ ค่ะ ธูปก็ยังอยู่จังสีเนาะค่ะไฟก็ลุกเนาะค่ะ แปลกค่ะเพิ่งเคยเห็นค่ะตั้งแต่จุดธูปมาเนาะ ค่ะก็ ธูปตัวเลขนี่ก็บ่ได้อยู่ไกลเทียนมาไหนเลยค่ะ แต่ว่าเทียนก็ล่มลงมาใส่ อุ้ยไหม้ตรงเลข3เป็นดำๆเลยเนาะ
อืม
เอาไหม้ตรงเลข3หมดเลยนะก่อนมันก็จะเหลือ02ได้นั่น
ไม่เห็น <laughs> ใช่มันก็จะเหลือแค่ 02อ่ะนะ
<laughs> ไหม้ตรงเลข3หมดเลยนี่ไหม้เป็นดำๆเลยค่ะ
อืม
มันก็เหลือ02บ่นี่ ที่ชัดอยู่เนาะ ค่ะค่ะพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ
ไปไกลๆหน่อย
โอ้ยครับท่านผู้ชมครับ
ทำไมไม่อย่างนี้เนาะ
ไฟลุกท่วมธูปเลยครับ ธูปที่จุดขอตัวเลขครับ
032เนาะ
ครับ032ครับท่านผู้ชมไฟลุกเลยครับกับแปลกขึ้นกันครับ ขอให้มาเด้อครับ
แต่ไฟลุกจังใดก็
ลูกหลาน
ยังต่างอยู่คือเก่าแล้วก็เห็นเลขชัดเจนคือเก่าเนาะ
โอ้ ไฟลุกยังไงทำไมไม่ล้มไม่แตกเนาะ
ไฟลุก
โอ้ย เออทูบก็ยังเป็นไรเนาะ
อืม
ถ้า02นี่ชัดจังเลยนะ
อืมจริง02 เป็นดำๆเนาะ
เมื่อกี้ดำขดำขโมงหมดเลยได้เมื่อกี้น่ะ
วันนี้พอทูบลุก มากๆอ่ะ ชัดเจ๋วเลย
พอไฟไหม้มากๆเลขกลับมาชัดเหมือนเดิม
เลขชัดเลยทีนี้
จากที่เมื่อกี้ดำๆเนาะ
เออเมื่อกี้แทบจะไม่มองเห็นเลขแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
ครับ
เมื่อกี้ไฟลุกปุ๊บกลายเป็น ทูบกลายเป็นสีขาว สวยเลขชัดเจ๋วเลยค่ะ
เลข สวยด้วย
032ชัดเจ๋วเลย
อ๋อ
โอ้ มาเด้อค่ะสามตัวตรงๆเด้อค่ะ